ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ตั๊กเคลื่อนไหวประกาศด่วนถึงลูกค้าทุกคน ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่ตั๊กกรกนกได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของกรกนกออกประกาศห้างทอง เค ทู เอ็น ระบุว่าเนื่องจากขณะนี้มีการเสนอข่าวผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ ห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น โฆษณาขายสินค้าผิดไปจากคำโฆษณา ข่าวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้าง ทำให้ลูกค้าขาดความเชื่อมั่นในสินค้า ห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น ยังคงยืนยันว่ายินดีรับซื้อสินค้าทั้งหมดจากลูกค้า โดยมีการเปิดรับซื้อสินค้าในวันทำการตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา คุณเบียร์และคุณตั๊กยังคงอยู่แก้ไขปัญหาเพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้า จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ขอแสดงความนับถือ ห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ